หอมมื้อนี้เจ๊หมวยเราเฮ็ดอีหยังนี่ พิซซ่าจีนเด้อ เคยเห็นบ่พิซซ่าจีนนี่ เนี่ย พิซซ่าจีน
เชื่อจริง
สูตรอาม่าเนี่ยใส่อะไรน้ำมันงา เห็นไหมเนี่ย มือก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้มี
<laughs> มือล้างแล้ว
ไอ้จะพูดแบบเนี้ยมีพิรุธ
<laughs> อันนี้มือล้างแล้ว
ถ้าไม่พูดไม่
เอออันนี้อันนี้
ไม่พูดเนี้ยมันมีพิรุธ
<laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วมือ
อืม
หาว่าไม่ล้างมือนะ
อืม
เมนูหนึ่งเสร็จไปแล้ว อันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้สูตรลับ อะไรก็หมวย
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเหรอ แล้วไม่ใส่แม็กกี้แทนเหรอ
แม็กกี้อยู่ข้างนอก
อืม อันนี้สูตรใครก็สูตรมันสิ
เออบอกแล้ว
อันนี้สูตรมาจากจีนเหรอ
อย่างจีน
อืม จากจีน ขนมอะไรนะเขาเรียก
น้ำผักกาด
เออ ขนมผักกาด หรือหัวไชเท้า
เออ อืม
มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันไหมขนมผักกาดกับหัวไชเท้า <laughs> หัวไอ้ผักขนมผักกาดเป็นภาษาจีนเหรอ หัวไชเท้าหรือว่าหัวไชเท้า
หัวไชเท้าคือไอ้นั่นมัน
ไม่ ภาษาจีน
ไชเท้าใช่แต่หัวผักกาดเนี่ย
เป็นของไทย
เป็นของใครตั้งไม่รู้อะกูยังหาคนตั้งหาคนตั้งไม่เจอเลยว่ะ
<laughs> หาคนตั้งไม่เจอ
เออ
โอ้วันนี้เครื่องแน่น เครื่องแน่นเลยนะเนี่ย
เครื่องแน่นเลย
ขาดกุ้ง
ผัดกุ้งเนี่ยมีนะกุ้งแต่ไม่เอา
ไม่ใส่ ไม่บางคนเขาจะใส่อะไรหรือเปล่า ใส่หมูสามชั้นหนูเห็น
ใช่ใช่ใช่อาอาม่าอาม่าทำเขาใส่หมูสามชั้นใช่ใช่
อ่า ใช่ไหมสูตรอาม่า
หมูสามชั้น
อันนี้สูตรอะไร
อันนี้สูตรอากง
สูตรอากง <laughs> สูตรอากงและสูตรอาม่า แล้วก็มีขนมอะไร ขนม ขนมกูช่าย อันนี้ขนมกูช่ายหรือขนมผักแป้น น่ากินไหมทุกคน หนึ่งแล้วเลยจ้า หนึ่งแล้วเลยเด้อจ้า เกลือไอโอดีนเราก็มีนะ แต่เราไม่ชอบ
ไม่
เราชอบแบบเกลือแบบผสมผสาน <laughs> เราไม่ชอบเกลือแบบนั้นใช่ไหม
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นเกินไป
เออ อันนั้นเกินไป
อนามัยมากไปหน่อย
เออมันเป็นเม็ดเบลอเลยก็ม้วยเนี่ย มันจะเปื่อยไหมอ่ะ
อะไรล่ะ เปื่อย
กลัวมันไม่เปื่อย
เดี๋ยวเราก็ไปกวนอีก
นะ ส่งไปให้ยายหอมบ่ ยายหอมกินบ่
ใช่ที่แฟนไม่เปิดออก
มันออกมันเอง นี่ไง
ไอ้เสื้อเหรอ
<laughs> ส่งไปให้ยายหอมชิมแหน่ว่าซั่นฝีมือนี่ระดับภัตตาคารเด้อเจ้า
ภัตตาคารไหนวะ
เออ ภัตตาคารเรานี่แหละ
ลั่นทุ่งแล้วแบบ
เออลั่นทุ่งภัตตาคารลั่นทุ่ง เออ อันนี้ครัวครัวหลบซ่อนจ้ะ เพราะเราไม่ทำแบบเปิดเผย
เปิดเผยไม่ได้
เป็นครัวลึกลับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจับได้
เดี๋ยวเขาจับได้ว่าเราทำเมนูอะไรวันวันหนึ่ง
ครัวใต้ดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้ดิน อันนี้บนดินแต่ว่า ลึกลับ เอา มาเนี่ยเอาไปคนก็เด้อ เดี๋ยวหนึ่งแล้วสิมาถ่ายไปเบิ่งใหม่พี่น้องเอ๋ย